ประวัติพระสารีบุตร พระสารีบุตรมีชื่อเดิมว่าอุปติสสะหรืออุปติสสะ เกิดในหมู่บ้านนาลกะใกล้นครราชคฤห์แคว้นมคธ มารดาชื่อนางสารี เป็นพราหมณีผู้มีตระกูลสูง บิดาเป็นพราหมณ์ใหญ่มีฐานะมั่งคั่ง อุปติสสะตั้งแต่เด็กแสดงความฉลาดเฉลียวทั้งไหวพริบและเหตุผลเด่นกว่าคนทั่วไป มีเพื่อนสนิทชื่อโกลิตะ ต่อมาเป็นพระโมคคัลลานะ เป็นลูกพราหมณ์อีกตระกูลหนึ่ง ทั้งสองมีอายุไล่เลี่ยกันเติบโตด้วยกัน อุปติสสะและโกลิตะรู้สึกเบื่อหน่ายต่อความสุขทางโลกเห็นว่าความสุขนั้นไม่จีรังย่อมมีวันแตกดับ จึงตั้งสัจสัญญากันว่า หากผู้ใดพบหนทางหลุดพ้นก่อนต้องรีบบอกแก่กัน ทั้งสองจึงออกบวชเป็นนักบวชดาบสในสำนักของอาจารย์ชื่อ สัญชัยปริพาชก ซึ่งมีชื่อเสียงในตอนนั้นแต่ธรรมะของสัญชัยไม่อาจตอบโจทย์ความกระหายใฝ่รู้ในจิตใจพวกเขาได้ วันหนึ่งขณะอุปติสสะเดินอยู่ในราชคฤห์เห็นพระอัสสชิหนึ่งในพระสาวกห้าคนแรกของพระพุทธเจ้า ท่านเห็นความสงบสำรวมกิริยาน่าเลื่อมใสของพระอัสสชิจึงเข้าไปทูลขอธรรมะ พระอัสสชิกล่าวธรรมเพียงสั้นๆว่า ธรรมทั้งหลายมีเหตุเป็นปัจจัยเกิด เมื่อเหตุดับธรรมเหล่านั้นก็ดับ เพียงได้ฟังประโยคนี้อุปติสสะบรรลุโสดาปัตติผล เป็นพระโสดาบันทันที คือเข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพานอย่างแน่นอน อุปติสสะรีบกลับไปหาโกลิตะเล่าให้ฟัง โกลิตะฟังแล้วก็รู้ธรรมตามด้วย ทั้งสองนำหมู่เพื่อนอีก สองร้อยห้าสิบ คนไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าขออุปสมบทเป็นภิกษุในพระศาสนา ทั้งสองได้รับอนุญาตให้บวชแบบ เอหิภิกขุอุปสัมปทา พระพุทธเจ้าบวชให้ด้วยตนเอง หลังบวชไม่นานพระสารีบุตรได้รับฟังธรรมต่ออีกเล็กน้อยจากพระพุทธองค์แล้วบรรลุพระอรหันต์อย่างสมบูรณ์ พระพุทธเจ้าทรงประกาศแต่งตั้งพระสารีบุตรให้เป็นอัครสาวกเบื้องขวาผู้เลิศทางด้านปัญญา พระสารีบุตรได้รับสมญานามว่าธรรมเสนาบดี เพราะเปรียบเสมือนแม่ทัพในธรรมจักรช่วยจัดการกิจสงฆ์สอนภิกษุใหม่ อธิบายธรรมะแก่หมู่สงฆ์และฆราวาส พระพุทธเจ้าทรงตรัสถึงพระสารีบุตรว่า สารีบุตรเปรียบเสมือนแม่ผู้ให้กำเนิดธรรมะแก่ภิกษุทั้งหลาย ช่วงสุดท้ายและปรินิพพาน ทราบว่าตนเองใกล้ถึงกาลจึงขอพระพุทธเจ้าเดินทางกลับหมู่บ้านนาลกะ เพื่อโปรดมารดาผู้ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส ท่านโปรดมารดาได้สำเร็จโสดาปัตติผล แล้วนั่งสงบอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่เข้าสู่ปรินิพพาน อย่างสงบและสมบูรณ์